โรงเรียนธัญบุรี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 4 ตั้งอยู่บนพื้นที่ 22 ไร่ 2 งาน 69 ตารางวา จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2493 โดยใช้อักษรย่อ ทบ มีสีประจำโรงเรียนคือสีขาวแดง และมีพระศรีธัญรัตนมหามุนี เป็นศูนย์รวมจิตใจของเราชาวธัญบุรี คติพจน์ วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ปรัชญา เรียนดี ประพฤติดี มีวินัย จิตใจสะอาด มารยาทงาม วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีความก้าวหน้าทางวิชาการ สู่มาตรฐานสากล สร้างคนดีมีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบัน โรงเรียนธัญบุรี เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 212 คน มีนักเรียนจำนวน 2,807 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการชฎาพร เทียนสิริพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนธัญบุรี การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติ คุณธรรมของบุคคล และเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โรงเรียนธัญบุรีมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และพัฒนาตามศักยภาพของผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร โดยมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยได้ดำเนินการจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมกิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนอย่างหลากหลาย ผ่านกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่บูรณาการในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้วยความพร้อมในทุกด้าน ส่งผลให้ทั้งโรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จทั้งในระดับภูมิภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติจำนวนมาก อาทิ โรงเรียนธัญบุรี ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2559 รางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประเภท โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ประจำปีการศึกษา 2561 รางวัลเยาวชนผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ระดับประเทศ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประเทศ จากการแข่งขันการตอบปัญหาประวัติศาสตร์ เพชรยอดมงกุฎครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2561 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับประเทศ จากการแข่งขันประชันกลอนสด ประเภททีมม.ต้น แก้วกวีศรีสนามจันทร์ ครั้งที่ 21 รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 4 ระดับประเทศ จากการแข่งขันแต่งบทกลอน สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในระดับชั้นม.ต้น รางวัลชมเชยระดับประเทศ จากการแข่งขันแต่งบทร้อยกรอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นอกจากนี้ยังมีนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในทุกกลุ่มสาระ ทั้งในระดับภาค และมีโอกาสได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับประเทศ ซึ่งในการแข่งขันครั้งที่ 68 นี้ โรงเรียนธัญบุรีได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ระดับชาติ จากการแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม.ต้น และระดับชั้นม.ปลาย โดยละครสั้นภาษาอังกฤษได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ 4 ปีซ้อน รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับชาติ การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง ระดับชั้นม.ต้น และรางวัลระดับเหรียญทองแดง ระดับชาติ จากการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นม.ปลาย และในปีการศึกษา 2561 เด็กหญิงวรดาวงทยาน ได้รับรางวัลสอบผ่านเข้าค่ายที่ 2 โครงการโอลิมปิกวิชาการ สอวน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ และนักเรียนยังได้รับคะแนนโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ 100 คะแนนเต็ม ความสำเร็จด้านกีฬา มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งภายในและต่างประเทศมากมาย อาทิ กีฬาเทควันโด รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม รุ่นอายุ 12-14 ปี รายการซาราวักอินเตอร์เนชั่นแนลเทควันโด WTF Championship 2019 ณ รัฐซาราวัก ประเทศมาเลเซีย รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขัน คึมอึนยองคัพ อินเตอร์เนชั่นแนลเทควันโดแชมเปี้ยนชิพ 2019 ณ กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาวูซู ชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 17 ประจำปี 2562 ด้านการพัฒนาครู โรงเรียนธัญบุรี ส่งเสริมและสนับสนุนการอบรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ให้ครูทุกคนมีความสามารถในการนำเทคโนโลยี เทคนิควิธีการสอน ให้ตรงตามศักยภาพของผู้เรียน จากผลความสำเร็จในด้านต่างๆนี้ ส่งผลให้โรงเรียนธัญบุรี ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิ รางวัลโรงเรียนสร้างสำนึกพลเมือง รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลโรงเรียนยอดเยี่ยมในด้านการจัดศูนย์ผู้ประนอมรุ่นเยาว์จังหวัดปทุมธานี รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง เกียรติบัตรการส่งเสริมและสร้างสรรค์เยาวชนคนดี เกียรติบัตรส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมเยาวชนที่มีความประพฤติดี เรียนดี บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ทั้งหมดนี้เกิดจากความรัก ความภาคภูมิใจ ความสามัคคี ที่เราชาวธัญบุรียึดมั่น ที่จะส่งเสริมให้ลูกขาวแดง เป็นเด็กดี มีคุณธรรม ก้าวล้ำสู่ความเป็นสากล